สวัสดี นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก ทุกคน วันนี้เรามาพบกันอีกครั้งหนึ่งในวิชาภาษาอังกฤษพื้นฐาน วันนี้เราจะเรียนคำศัพท์กันนะคำศัพท์ที่จะเรียนเนี่ยอยู่ที่หน้า สิบเก้า หน้า สิบเก้า ในหนังสือแบบฝึกหัดในหนังสือแบบเรียนนะลูก หน้า สิบเก้า คำศัพท์ที่จะเรียน วันนี้จะเกี่ยวกับบุคคลนะ ตรงนี้เขาเขียนว่า personal quality นะ personal quality personal personal แปลว่าเกี่ยวกับบุคคลนะคำว่า personal มาจากคำว่า person person แปลว่าบุคคล พอเราเติม al เข้าไปก็จะเป็น adjective personal ก็จะแปลว่าเกี่ยวกับบุคคล ทีนี้ quality คำว่า quality ปกติเขียนอย่างนี้นะลงท้ายด้วย y แต่ในในเนี้ยมันเป็นพหูพจน์ quality แปลว่าคุณภาพ quality พอเปลี่ยน y เป็น i แล้วเติม es ก็จะเป็นคำนี้ซึ่งมันเป็นพหูพจน์ เมื่อเอาคำสองคำนี้มารวมกันก็จะแปลว่าบุคลิกลักษณะของแต่ละบุคคล เพราะฉะนั้นวันนี้นะบุคลิกลักษณะของแต่ละบุคคลที่เราจะกล่าวถึงต่อไปนี้จะเป็นคำศัพท์ที่เราอาจจะเพิ่งเคยเจอเป็นครั้งแรกนะในคำบางคำ ทีนี้ถามว่าคำพวกนี้จำเป็นไหม คือคำพวกนี้เราก็จำเป็นที่จะต้องรู้ เพื่อจะได้รู้ถึงจะได้ไปบรรยายถึงลักษณะของคนต่างๆว่าเขามีนิสัยเป็นยังไง ทีนี้มาดูคำศัพท์นะคำศัพท์นี่มันอยู่ในเนี้ยที่เป็นตัวหนาทั้งหมดอ่ะพร้อมหรือยังข้อหนึ่ง She is very talented หล่อนเป็นคน talented เดี๋ยวจะให้เดานะ เขาบอกว่าผู้หญิงคนนี้ her pictures are really beautiful ภาพที่วาดเนี่ยจะสวยมาก แล้วผู้หญิงคนนี้ก็ determined to คำว่า to นะอย่าลืมนะ ถ้าอยู่ท้ายประโยคจะแปลว่าเช่นกัน เขาเป็นคนที่ determined อ่านว่า determined นะ to ถ้าอยู่ท้ายประโยคจะแปลว่าเช่นกัน She tries again and again คำว่า again and again ก็คือพยายามแล้วพยายามเล่า พยายามแล้วพยายามอีกนะ ความหมายคำว่า again and again try คือพยายาม until she gets it just right พยายามจนกว่าเนี่ยจะพึงพอใจ ภาษาไทยเนี่ยคำว่าพึงพอใจก็คือคำว่า get it just right ก็คือเห็นว่ามันดีแล้วเราถึงจะหยุด เพราะฉะนั้นถามว่าผู้หญิงคนนี้เป็นคนอะไร talent talented หรืออ่านว่า talented ก็ได้คำว่า talent นะตัวนี้เป็นคำนาม ถ้าตัด ed ทิ้งเนี่ยเป็นคำนามแปลว่าพรสวรรค์นะแปลว่าพรสวรรค์ ถ้าเติม ed เข้าไปก็จะเป็น adjective นะศัพท์ที่จะเรียนวันนี้ทั้งหมดเป็น adjective ทั้งนั้น เขาเป็นคนที่มีพรสวรรค์ และเวลาทำอะไรเนี่ยก็จะมีความมุ่งมั่น determined อ่านว่า determined แปลว่ามุ่งมั่น เด็ดเดี่ยว ตั้งใจจริง เนี่ยคือคนประเภท determined อ่ะ ข้อสอง he is great fun เขาเป็นคนที่ fun อ่ะคำว่า fun นักเรียนอย่าไปสับสนคำว่า fun กับคำว่า funny นะ fun fun กับ funny เนี่ยความหมายเนี่ยคนละอย่างเลย funny แปลว่าตลกขบขัน แต่ fun เนี่ยแปลว่าสนุก fun แปลว่าสนุก เพราะฉะนั้นเขาเป็นคนสนุก <coughs> รักสนุก เขาเนี่ยเป็นคน sociable he talks happily with everyone เขาจะพูดคุยกับผู้คนทุกคนอย่างมีความสุขนะ คนที่ sociable เนี่ยจะพูดคุยกับคนมีความสุข but he is really good with the shy kids too แต่เขาเนี่ยก็จะดีกับ shy kids คำว่า kid แปลว่าเด็กๆ เด็กๆที่ shy ด้วย เด็กๆที่ shy เป็นคนยังไง ก็คือคนที่ who don't want to talk คนที่ไม่ชอบพูดคุยกับใคร เพราะฉะนั้นเดาได้อย่างว่าตัวนี้แปลว่าอะไร sociable ก็คือคนที่เข้ากับคนง่ายนะ คนที่ชอบพบปะผู้คน คำว่า sociable เนี่ยจะมีความหมายเหมือนศัพท์เก่าๆที่เราเคยรู้จักกันมานะ คือคำว่า friendly เพราะฉะนั้น sociable กับ friendly คือคนประเภทเข้ากับคนง่าย เป็นคนที่ชอบคนชอบพบปะผู้คนนะ แล้วเขาก็เป็นคนที่ใครเห็นใครก็อยากคุยด้วย ทีนี้ shy คือคนประเภทไหน shy เนี่ยไม่อยากจะคุยกับคนก็คือคนขี้อาย คนขี้ตื่น คนขี้กลัว คนขี้ประมา ประเภทนี้นะเรียกว่า shy คนต่อไปข้อสาม he is strict and he makes everyone in class work hard เขาเป็นคน strict เขาทำให้ทุกคนในชั้นเรียนเนี่ย work hard คือขยัน work hard ขยัน but they love him and are very motivated แต่ว่าพวกนักเรียนก็รักเขา แล้วก็มันเป็น motivated ด้วยอ่ะทีนี้ถามว่า strict แปลว่าอะไร strict แปลว่าเข้มงวด เคร่งครัดนะเข้มงวด เคร่งครัด ถ้ามีกฎระเบียบแล้วเรา strict เนี่ยคือเราเป็นคนเคร่งครัดต่อกฎระเบียบ เป็นคนเข้มงวด motivate แปลว่าอะไร motivate แปลว่ามีแรงบันดาลใจ มีแรงผลักดัน เพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งซึ่งมันยากๆเนี่ย แล้วเรามีแรงบันดาลใจเนี่ย งานนั้นมันก็จะสำเร็จ ใช่ไหม motivate เติม ed นะ motivated เติม ed อ่านว่า motivated นะข้อ สี่ She's passionate about dancing ผู้หญิงคนนี้ passionate เกี่ยวกับการเต้นรำ การรำแต่เต้น She loves it อ่าเขาชอบ เขารักมัน and she is very hard working ตะกี้ work hard แปลว่าทำงานหนัก แต่ hard working นะ มันจะเป็นความหมายอีกอย่างหนึ่ง She spends all her free time at the dance studio. ห้องซ้อมต่างๆเนี่ยเขาเรียกสตูดิโอ เพราะฉะนั้นห้องที่เราไปซ้อมเต้นเนี่ย เราจะเรียกว่า dance studio spend แปลว่าใช้เวลา ใช้ใช้เวลาในวันว่างๆนะในเวลาว่างไปซ้อมเต้น เพราะฉะนั้นคนที่เราจะไปใช้เวลาว่างแบบนี้จะต้องเป็นคนที่มีความ passionate คือซาบซึ้งนะในสิ่งนั้นๆ หรือกระตือรือร้นในสิ่งนั้นๆนะเราถึงจะใช้คำว่า passionate passionate จะมีความหมายเหมือนคำว่า keen นะปีที่แล้วเนี่ยเราเคยเรียนคำว่า keen มาแล้ว keen on ลักษณะของคำสองคำนี้ใกล้เคียงกันเลยนะ keen on hard working แปลว่าอะไร hard working คือคนขยันหมั่นเพียร คนมีความภาคเพียรที่จะทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งอ่ะข้อ ห้า She is very easy going. Easy going easy going คืออะไร easy going ก็คือ easy ก็แปลว่าง่ายๆ เพราะฉะนั้น easy going คือคนที่ทำอะไรสบายๆ ง่ายๆ ไม่เข้มงวด She never gets angry or impatient. เขาจะไม่ค่อยโกรธง่ายนะ แล้วก็ or impatient อ่ะ ทีนี้มาดูคำว่า impatient impatient น่ะจริงๆแล้วเนี่ยคำว่า patient ถ้านักเรียนตัด im ออกไปแล้วเนี่ย นักเรียนก็จะเห็นศัพท์ตัวเดิมที่เราเคยเจอ impatient ถ้าเป็นคำนาม จะแปลว่าคนป่วย แต่ถ้าตรงนี้มันเป็นคำ adjective จะแปลว่าอดทน เพราะฉะนั้นเมื่อเราเติม im เข้าไป ก็แปลว่า not impatient แปลว่าไม่อดทน คนที่ไม่อดทนก็คือทนอะไรไม่ค่อยจะได้ เป็นคนใจร้อน ตกลง easy going คือคนง่ายๆ สบายๆ คนใจร้อน คนที่ไม่ชอบอดทนกับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง อ่ะ ทบทวน talented มีพรสวรรค์ determined มีความมุ่งมั่นตั้งใจ จริง มีความเด็ดเดี่ยว sociable ก็แปลว่า เป็นคนที่เข้ากับคนง่ายชอบพบปะผู้คน shy ขี้อาย ขี้ตื่น ขี้กลัว ขี้ประหม่า strict เข้มงวด เคร่งครัด motivated มีแรงบันดาลใจ มีแรงผลักดัน passionate about กระตือรือร้น ซาบซึ้ง ลึกซึ้ง hard working ขยันหมั่นเพียร ภาคเพียร easy going ไม่เข้มงวด ง่ายๆ สบายๆ impatient ไม่อดทน ใจร้อน ไม่อดทน ใจร้อน จำได้หรือยัง จำได้แล้วนะ อ่ะ ทีนี้เราก็จะมาฝึกทำแบบฝึกหัดกัน นักเรียนเปิดไปเลยหนังสือแบบฝึกหัดหน้า สิบเจ็ด นะ หน้า สิบเจ็ด หน้า สิบเจ็ด นะลูก หน้า สิบเจ็ด ทำแบบฝึกหัดที่ สาม แบบฝึกหัดที่ สาม แบบฝึกหัดที่ สาม นี้ เราจะเอาคำศัพท์ที่เราแปลกันไปตะเกียนะมาใช้ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราก็ทำพร้อมกันไปเลย ข้อ หนึ่ง Our history teacher is great เขาบอกครูสอนประวัติศาสตร์ของเราเนี่ยสุดยอดเลย She is really passionate about history and she makes it real. ฉะนั้นคนไหนที่ซาบซึ้งใช่ไหมคนไหนที่ passionate คือซาบซึ้ง ลึกซึ้งเนี่ยจะอธิบายหรือจะพูดอะไรเนี่ยมันก็จะเห็นภาพพจน์คำว่า make it real เนี่ยแปลว่าเห็นภาพพจน์ทำให้ดูเสมือนจริงอ่ะทีนี้มาดูข้อ สอง I think you are really ฉันคิดว่าเธอเนี่ย จุดๆ why don't you คำสำนวนคำว่า why don't you เป็นการชักชวนนะเป็นการชักชวนเหมือนคำว่า let's เหมือนคำว่า let's ตัวเนี้ย let's ทำไมเธอไม่ enter the competition คำว่า competition competition เนี่ยเป็นคำนามของคำว่า compete compete แปลว่าแข่งขันนะ compete แปลว่าแข่งขัน competition ตัวนี้จะเป็นคำนาม enter แปลว่าเข้า เพราะฉะนั้น enter the competition คือเข้าประกวดหรือเข้าไปแข่งขัน คือเห็นเพื่อนจุดๆเนี่ยเขาเลยบอกทำไมเธอไม่ไปประกวดล่ะ ไม่ไปแข่งขันล่ะ I'm sure you can win ฉันว่าเธอชนะแน่ เพราะฉะนั้นเราเห็นเพื่อนเป็นยังไงเราถึงจะบอกเออไปแข่งขันสิ คนที่จะแข่งขันได้เนี่ยต้องคนที่แบบไหน คนที่เป็นยังไง มันก็น่าจะเป็นคนที่มีพรอะไร มีพรสวรรค์ใช่ไหมเพราะฉะนั้นข้อนี้มีพรสวรรค์คือคำว่าอะไรคำว่าแชร์อะไรลูก talented นะ talented เพราะฉะนั้นข้อสามเอ้ยข้อสองเติมคำว่า talented I think you are really talented ทำไมเธอไม่ไปเข้าแข่งขันล่ะ เพราะเธอมีพรสวรรค์อ้าวข้อต่อไปข้อสาม ข้อสาม ข้อสามเนี่ยเขาบอกว่า his parents are quiet and are never angry when he gets home late. พ่อแม่เขาเนี่ยเป็นคนยังไง จุดๆๆ ไม่เคยโกรธเลยเวลาที่ลูกเนี่ย gets home late คำว่า gets home late คำว่า late เนี่ยนะทำความเข้าใจอีกครั้งหนึ่งนะนักเรียนคำว่า late เนี่ยถ้าเป็นกลางวันเนี่ยคือช้ากว่าเวลาที่กำหนด มาช้าตื่นช้าตื่น ถ้านั้นก็คือตื่นสายอย่างเงี้ยช้าหรือสาย แต่ถ้าเป็นกลางคืนคือดึก พ่อแม่ของคนคนนี้เป็นยังไงไม่รู้ลูกเนี่ย กลับดึกกลับช้าก็ไม่เคยโกรธ เพราะฉะนั้นพ่อแม่ต้องเป็นคนแบบไหน ถึงจะแบบเออจะกลับเมื่อไหร่ก็พ่อแม่ไม่ว่า ก็คือน่าจะเป็นคนแบบสบายๆใช่ไหมทุกคนนะอยากให้พ่อแม่เป็นอย่างเงี้ยกลับไปบ้านปุ๊บเนี่ยไม่มีการดุไม่มีการว่าหรอกก็คือคำว่า easy going นะ easy going ก็คือเป็นคนง่ายๆ เป็นคนสบายๆอ่ะข้อสี่ He is so he studies for hours every day doing the homework and then extra extra ก็คือพิเศษอย่างอื่นนะ extra เนี่ย Lotus extra เห็นไหมเนี่ยห้าง Lotus เนี่ยบางทีเขาก็จะมีคำว่า Lotus extra extra ตัวนี้แปลว่าพิเศษ เขาเขาเป็นคนยังไงไม่รู้เขา studies for hours สังเกตคำว่า for hours คำว่า hour hour เติม s คือเป็นเวลาหลาย ๆ ชั่วโมงทุกวันนะเด็กคนนี้เรียนหลาย ๆ ชั่วโมงทุกวัน doing the homework แถมทำการบ้านอีก แล้วก็ทำไมทำอย่างอื่นพิเศษอีก เพราะฉะนั้นเด็กคนนี้เป็นคนแบบไหน ก็น่าจะเป็นคนที่ hard อะไร hard working ใช่ไหม hard working แปลว่าอะไรตะกี้นี้ครูบอกไปแล้วจำได้ไหม hard working ก็คือคนขยันหมั่นเพียร คนขยันหมั่นเพียร คนพากเพียรนะ hard working อ่ะ ข้อต่อไป ข้อ สี่ อ่ะ ดูเอาข้อ ห้า สิ ข้อ ห้า คำนี้คำแรกเลยอ่านว่า athletes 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 แปลว่าอะไร athletes แปลว่านักกีฬา นักกีฬาเนี่ย need to be very need นะกับ want เนี่ยนักเรียนทำความเข้าใจหน่อยนะ want แปลว่าอะไร want นะดูคำศัพท์ตัวนี้ want เนี่ยมันแปลว่าต้องการ แต่ need แปลว่าจำเป็น เพราะฉะนั้นคำว่าจำเป็นกับต้องการนี่เหมือนกันไหมมันคล้ายแต่มันไม่เหมือนคำว่า need ก็คือต้องจำต้องการแบบคือจำเป็นอะจำเป็นขาดไม่ได้ เช่นอากาศเนี่ยนักเรียนต้องการหรือจำเป็น นักเรียนคือจำเป็นแบบขาดไม่ได้ แต่ want เนี่ย อยากได้ไอ้นู่นอยากได้ไอ้นี่เนี่ยเราเราใช้คำว่า want เพราะฉะนั้นนักกีฬาเนี่ยจำเป็นจะต้อง go out go out จำได้ไหม go out คือออกไปนอกบ้าน ออกนอกบ้าน training ออกไปนอกบ้านไป train แล้วก็ไปเนี่ยไม่ได้สภาพอากาศธรรมดานะ อากาศที่เขาเขียนตรงนี้คือ cold and wet cold เนี่ย cold แปลว่าอะไร cold มันแปลว่า หนาว ส่วนคำว่า cool นะ เราเคยเรียนกันมานะนักเรียนชอบสับสนคำว่า cold กับ cool cool นี่คือเย็น เราเปิดแอร์เนี่ยอากาศเป็นยังไง อากาศก็เย็น แต่หนาวเนี่ยคือไม่เหมือนกันนะ cool กับ cold นักเรียนต้องทำความเข้าใจสองตัวนี้ด้วย อากาศหนาวแล้วก็ wet wet คือฝนตกแล้วมันก็เฉอะแฉะไปหมด เพราะฉะนั้นถ้าทั้งหนาวทั้งฝนตก นักกีฬาคนนี้ก็ยังอุตส่าห์แต่งตัวแล้วออกไปเพื่อจะไปซ้อม แสดงว่าเขาต้องเป็นคนยังไง คนยังไง ก็น่าจะเป็นคนที่มีอะไร มีโมอะไร motivated ใช่ไหมมี motivated หรือมี d อะไร determine คำสองคำนี้นะเนี่ยคำสองคำนี้ motivated หรือ determine คำสองคำนี้มันมีความหมายใกล้เคียงกัน determine ก็คือคนที่มุ่งมั่น มุ่งมั่น ตั้งใจจริง ส่วนคำว่า motivated ก็คือมีแรงบันดาลใจ มีแรงผลักดัน เพราะฉะนั้นสองคำนี้มันไปด้วยกันได้ นักเรียนเลือกมาตัวใดตัวหนึ่งนะเติมได้ทั้งสองตัว ข้อต่อไป ข้อ หก I don't mind อ่ะดูภาพประกอบด้วย I don't mind เห็นไหมคนเต็มเลย แต่ถ้าในสถานการณ์ปัจจุบันนี้นะในยุคโควิด สิบเก้า เนี่ยจะมายืนใกล้กันอย่างเงี้ยไม่ได้ เดี๋ยวนี้ไปไหนใช่ไหมถ้าจะต้องมีคนเยอะๆเนี่ยเราจะต้องอยู่ห่างกันที่เขาเรียกว่า social distancing นะ social distancing คือการห่างกัน ดังนั้น การที่เราจะต้องมาเข้าคิวอย่างเงี้ยเขาบอกว่า I don't mind waiting ฉันไม่ค่อยว่าฉันไม่ว่าหรอก I don't mind นี่คือไม่ว่าไม่รังเกียจ ไม่สนอะไรประมาณนี้ได้หมดอะ I don't mind ตามด้วยกริยาเติม ing waiting five minutes in a shop คือถ้าเราไปยืนเข้าคิวนะ จะเข้าไปกินข้าวในร้านอาหาร คือปัจจุบันเนี่ยนะร้านอาหารบางบางร้านเนี่ยคนมันจะเยอะเราต้องไปเข้าคิวเนี่ยถ้าใครเคยไปที่ประเทศญี่ปุ่นเห็นไหมร้านอาหารบางร้านเนี่ยคนรอคิวยาว เราไปถึงปุ๊บเราจะไม่ได้กินทันที เราต้องไปเข้าคิวต่อคิวกับเขานะแต่บ้านเรานี่สถานการณ์แบบนี้ตอนนี้ก็คือเข้าคิวเพื่อจะไปตามห้าง ร้านนะถ้าคนเยอะเขาก็จะให้เราเนี่ยทยอยเข้าไปหรือเราไปคอยรับอาหารอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเขาบอกเขาไม่รังเกียจหรอกที่จะรอไม่ว่าหรอกถ้าจะรอสักห้านาทีแต่ I get if I have to wait for a long time แต่ฉันจะจุดๆ if แปลว่าถ้าจำได้ไหมถ้าฉันต้องคอยเป็นเวลานานเพราะฉะนั้นเรารอแป๊บเดียวเรารอได้แต่ถ้ารอนานๆเนี่ยเราจะเป็นยังไงเราจะโมโหละใช่ไหมเพราะฉะนั้นคนประเภทที่รอก็ไม่ได้ละโมโหละเราเรียกว่าคนแบบอะไรใจอะไรใจร้อนนะหรือ impa อะไร impatient ตัวนี้นะครูเน้นนะไม่อ่านว่าเตี้ยนนะอ่านว่าเชเป็นเสียงชอช้างเพราะฉะนั้นที่เราเคยคุยคุยกันมานะเรียนกันมาเนี่ยคำบางคำในภาษาอังกฤษมันจะไม่มันจะไม่ออกเสียงตามรูปของพยัญชนะหรือที่เสียงที่เรามองเห็นนะเราจะต้องสังเกตว่าเขาอ่านอะไรฝรั่งเขาอ่านว่ายังไงเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เติม impatient นะพอจะรู้เรื่องใช่ไหมอ่ะแบบฝึกหัดที่สองนะครูจะให้นักเรียนไปทำเป็นการบ้านนะแบบฝึกหัดที่สองนะแบบฝึกหัดที่สองแล้วเดี๋ยวเจอกันก็เอามาส่งนะวันนี้ครูขอยุติการสอนเพียงแค่นี้แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้านะลูกสวัสดีค่ะ